สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวตู้เย็น BEKO นะครับ พอดีเจ้าของบ้านซื้อมาใหม่นะครับ ผมก็เลยมา เห็นแล้วผมก็เลยอยากจะรีวิวให้ดูนะครับ ว่ามันโอเคอะไรยังไงไหม ก็คร่าวๆก่อนนะครับ ผมอ่านประวัติดูคร่าวๆตู้เย็น BEKO นี่คือเป็น ตู้เย็นจากยุโรปนะครับ แต่ผมว่าตู้เย็น สำหรับผมนะผมชอบฝั่งญี่ปุ่นมากกว่านะครับ ก็ มาดู ภายในกันนะครับว่ามันจะ วัสดุนะครับว่ามันโอเคขนาดไหนนะครับ มาดูช่องแช่แข็งก่อนนะครับ อันนี้คือช่องแช่แข็งมีอาหารแช่แข็งเพียบเลยนะครับ อันนี้คุณลุงผมใช้นะครับ ตัวเครื่องนี้ ก็คือ ช่องแช่แข็งก็แข็งทุกอย่างนะครับ ดูอันนี้น้ำเปียกๆก็ยัง อ๋อ อันนี้น่าจะเพิ่งแช่นะครับ แต่ก็แข็งหมดนะครับพวกนี้ อันนี้ผมกำลังหาที่ปรับลดอุณหภูมิให้อยู่นะครับ ว่า เขาเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนนะครับ ปกติ ตู้เย็นญี่ปุ่นนะครับ มันจะ อยู่แถวๆนี้นะครับ อันนี้ผมไม่เห็นที่ปรับอุณหภูมิอยู่ในช่องแช่แข็งนะครับ แช่ไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ตอนนี้ลุงผมอยู่คนเดียวนะครับ แกก็เลยเน้นไปทางอาหารแช่แข็งนะครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับ ก็ อันนี้มาดูชั้นล่างกันนะครับ หลักๆของการเลือกตู้เย็นนะครับ ก็คือเรา เอาไปแช่น้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มก็ต้องเย็นด้วยนะครับ ข้างล่าง ก็มีพัดลมนะครับ พัดลมนี้น่าจะทำงานเป็นครั้งครั้งคาๆนะครับ เรามาจับดูไข่นะ ไข่ก็เย็นนะครับ จับดูน้ำนะครับ โอเคนะครับ น้ำเย็นนะครับ บางตู้เย็นนี่คือจับน้ำ น้ำไม่เย็นนะครับ BEKO รู้สึกว่าช่วงนี้ขายดีมากเลยนะครับ ก็ เห็นทำตลาดอยู่ใน บิ๊กซีนะครับ ก็คือ อันนี้มาดูช่อง อันนี้ช่องไว้สำหรับแช่เนื้อแช่อะไรนะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นไว้ แช่น้ำแช่ผักแช่อะไรนะครับ อันนี้มีเสียงเตือนนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ อันนี้ โอ้ ตรงนี้มีปุ่มกดนะครับ ไม่ใช่สัมผัสนะครับ อันนี้เหตุผลที่เตือนน่าจะเปิดตู้เย็นนานเกินไปนะครับ มันจะมีเสียงเตือนมีไฟกระพริบนะครับ อันนี้คือช่องฟิตนะครับ คือเมื่อกี้ที่ผมไปหาตัวปรับอุณหภูมิตัวชั้นบนมันมาอยู่ที่ชั้นล่างนะครับ อันนี้ก็คือเย็นสุดนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือตัว ชั้นข้างล่างนะครับ ชั้นแช่ธรรมดานะ อันนี้ก็ชั้นแช่ข้างบนนะครับ ก็คือมีอุณหภูมิปรับได้4ระดับนะครับ อันนี้ก็ปรับได้4ระดับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับ อันนี้ระดับ 1อันนี้ผมก็งงวิธีการใช้งานอยู่นะ อ๋อ มันจะมีตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ก็คือเย็นแบบ เย็นน้อยสุดนะครับ ก็คือแบบประหยัดไฟนะครับ คือถ้าเราไม่ได้แช่อะไรเราก็กดตรงนี้นะครับ เหมือนตรงนี้นะครับ เป็นเบอร์1นะครับ กดตรงนี้คือเบอร์1ก็คือเป็นปุ่มแบบประหยัดไฟนะครับ ไม่ต้องกินไฟมาก ก็คือเย็นแบบเบาๆสำหรับเสียบตู้เย็นทิ้งไว้นะครับ ถ้าเราจะแช่ของเราก็กดที่ตรงนี้นะครับ อันนี้อุณหภูมิระดับ2นะครับ เมื่อกี้ตั้งไว้ที่4นะครับ ผมก็ ส่วนช่องฟิตนี่คือเอาแบบเย็นสุดๆเลยนะครับ เอ้ยลืมนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ อันนี้ผมลองดันตรงนี้ดูนะครับ อ๋อตู้เย็นมันกำลังทำงานเนี่ยนะ มันก็เลยมีเสียงนิดหน่อย อันนี้เปิดสัก18แล้วกันครับ ข้างล่างเปิดสักเบอร์4อันนี้มาลองฟังเสียงตู้เย็นกันนะครับ ตู้เย็นรุ่นนี้ทำงานเงียบนะครับ ตอนแรกนี่ตู้เย็นยังไม่ได้ทำงานนะครับ พอดีผมมาเปิด ฝาประตูทิ้งไว้นานหน่อย มันก็เลยทำงานนะครับ ตอนแรกผมจับตรงนี้ยัง เย็นๆอยู่นะ ตอนนี้มันร้อนแล้วครับ พอดีเวลาทำงานเครื่องมันก็จะร้อนนะครับ ก็โดยรวมก็วัสดุก็โอเคนะครับ ดูยางดูดนะครับ ปกติตู้เย็นจะมีปัญหาแต่เรื่องยางดูดนะครับ ตู้เย็น BEKO นะครับ จากฝั่งยุโรปก็โอเคนะครับ ช่วงนี้ขายดีเลยนะครับ มีเครื่องซักผ้าด้วยนะครับ แบรนด์เนี้ย ขนาด 7.4 คิวนะครับ ค่าไฟก็ประมาณนี้นะครับ เป็นประหยัดไฟเบอร์ 5 ก็ขอจบการรีวิวตู้เย็น BEKO เพียงเท่านี้นะครับ ใคร ที่สนใจอยากได้ตู้เย็นใหม่ก็ ฝากแบรนด์ BEKO ไว้เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้า ใครสนใจนะครับก็โอเคอยู่นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากๆเลยนะครับ